สวัสดีครับผม สวัสดีครับธงชัย ชาแนล ครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ วิธีเฮ็ดอ่อมนะครับ อ่อมเนื้อแบบบ้านๆ บ้านที่สุดครับ สูตรผมนี่นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกพร้อมครับ ก็เลยขี้คร้านไปหาอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็สิมีเนื้อแหน่ บักเขือแหน่นะครับ ผักชี แล้วก็ผักอีเลิศครับผมนะครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ย ฝนก็ตกแรงครับ นี่ไปไสบ่ได้ครับ ได้หาวัตถุดิบอยู่ในตู้เย็นนะครับมาสำหรับปรุงอาหารนะครับ เน้นรสชาติครับ บ่เน้นสีสันครับ พู้นนะครับฝนตก บ่ลมปานใดครับ แต่ว่าฝนตกแรงครับ มาโขลกพริกกันเลยครับ บัดทีนี้สิมาตำบักพริกกับหัวหอมนะครับ หอมแดง หอมแดงใส่กันเพื่อที่จะเป็นเครื่องหอมนะครับ ขนาดตะไคร้ยังบ่มีครับผม คิดเบิ่งเอาโลดครับ มันฝนตกนะครับ มีแต่ใบบักหูดครับ ใบบักหูดนะครับ พอถ้าตำแล้วก็ใบบักหูด ผมเป็นใบบักหูดอ่อนนะครับ ผมเลยสิบ่ฉีก เพราะว่าสามารถกินได้เลยครับ บ่แข็งครับ คันถูกน้ำร้อนแล้วนุ่มครับ ต่อมาก็เอาเครื่องหอมนะครับ ไปคั่วหรือว่าผัดน้ำมันจักหน่อยนะครับ ผัดน้ำมันจักหน่อยก่อนนะครับ เครื่องหอมได้ออกกลิ่นใส่ผัดน้ำมัน หยอดน้ำมันลงไปจักหน่อยนะครับ พอได้หอมแต่ว่าแสบดังขนาดครับ ครับทีนี้ก็ผัดครับ ผัดให้เครื่องมันหอม พอเราผัดแล้วครับ ผัดแล้วก็เอาเนื้อครับ เนื้อลง เนื้อลง ผัดเนื้อลงคั่วครับ โอเทปลาแดกนะครับ เทปลาแดก น้ำปลาแดกใส่นะครับ คั่วจักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้เนื้อพอ เอ่อ เฮิมๆ เขาเอิ้นว่าเฮิมๆ อย่าให้สุกหลายครับ สุกหลายมันหยาบนะครับ ต่อมาก็สิเอาบักเขือนะครับ เขือกับน้ำครกนะครับ น้ำครก น้ำล้างครกครับ นะครับ แต่ก่อนอื่นก็เอาบักเขือมาคั่วก่อนครับ เอาเขือมาลงมาคั่วเพื่อที่ให้บักเขือมันยุบนะครับ สูตรผมนี่คือบักเขือต้องเปื่อยเดะครับ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดบักเขือแบบบ่เปื่อย แต่ว่าผมอยากกินเปื่อยเปื่อยครับ เพราะว่ามันจั่งหยำง่ายมันแซ่บครับ ครับก็เอาน้ำครกครับ เอาน้ำล้างครกครับใส่ แล้วก็ เร่งไฟขึ้นนะครับแต่ว่าอย่าให้ร้อนหลายครับอย่าให้แรง อย่าไฟแรงครับค่อยๆเคี่ยวครับ จะเฮ็ดให้เนื้อมันนุ่มเนาะครับเนาะ ต่อมาครับผมก็สิตำ ข้าวเบียร์ไว้ครับอันนี้คือข้าวแช่น้ำนะครับ ตำข้าวเบียร์ไว้เพื่อที่จะเฮ็ดให้น้ำมันเหนียวๆนะครับเฮ็ดให้น้ำของ อ่อม เนื้อนะครับให้มันเหนียวๆ ตำให้ละเอียดครับ หลังจากตำแล้วนะครับเราก็ พอแต่ เดือดนะครับพอแต่เนื้อเดือดสุกดี นะครับสุกดีก็ ใส่ผักอีเลิศครับ ผักอีเลิศใส่เต็มหม้อครับแต่ว่าผมบ่คาวก็ยุบเบิดแล้วครับ ครับใส่ผักอีเลิศ ต่อมา ผมก็สิได้ใส่ผักชีครับลงไป นะครับเบิ่งผักอีเลิศเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เต็มหม้อบัดนี้ เบิดล่ะคราวเดียวครับ ต่อมาก็เอาผักชีใส่ครับเพิ่มความหอมผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวใส่จักหน่อย นะครับบักเขือผมก็เริ่มเปื่อยแล้วครับ ก็เป็นอันเสร็จครับใส่ข้าวเบียร์ใส่หยังเข้าไปนะครับ น้ำก็สิเหนียวๆจักหน่อยนะครับ ตักรับทานได้เลยนะครับมาเบิ่ง นะครับสีสันนะครับจะเป็นแบบนี้ครับอ่อมเนื้อ สูตรธงชัย ชาแนลครับ บักเขือก็สิออกเปื่อยๆจักหน่อยแล้วก็น้ำก็สิออกเหนียวๆครับ เหนียวจากข้าวเบือฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe ด้วยเด้อครับเด้อสวัสดีครับ